ไอ้นี่มั้งครับ ดิ้นหรือเปล่า มีตัวไหม มีตัวหรือเปล่า อึ๊บ อึ๊บ โอ้ มีผักแว่นครับ แม่อันนี้มีฟองนะครับ ต้นนี้มีฟอง เห็นหัวแล้วไวๆ ปลดนี่ก่อนนะครับ ขึ้นน้ำก่อน ตรงนี้มีนะครับ มีนะครับ เห็นไหมครับ อึ๊บ มีฟองด้วย ดิ้นแล้ว อึ๊บ โอ้ ตัวใหญ่ครับนี่ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย โอ้ เดี๋ยว ติดผักบุ้งนะครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้ ตัวนี้เป็นโลแล้วครับเนี่ย โลครึ่งนะครับเนี่ย โอ้ ใหญ่มาก โอ้ย โอ้โห ดูครับ อื้อหือ ใหญ่กว่ากิ่งไผ่ครับเนี่ย โอ้โห สองแล้วครับเช้านี้